วัสดีค่ะทุกคนมาพบกันแววแล้วนะคะ เพื่อว่าใครไม่ได้แล่ไลฟ์ซ่อง EP ที่ว่าพาไปร้านขายของชำเอเชียนะคะ ว่าก็มา เปิด ทุ่งช้อปปิ้งให้แลกค่ะว่าจ่ายไปวันนี้ตีว่า 9,500 แล้วกันเนาะว่าได้ไรมามั่งนะเปิดทุ่งแลกก่อนนะคะ ได้จังวูแม่ทุกคนเนอะ นี่นะคะแววได้ ข้าวต้มมัดมากันค่ะข้าวต้มมัดมา ได้ นุ่มชันมาค่ะ ตั้งแยกเอาไว้ No just video ซึ่งการนุ่มปังนี่ค่ะ โอเคอุ้ย เหนียวดำอ่ะค่ะเหนียวดำนี่2 โล27 กรัม ปลาดุกค่ะ ปลาดุกนี่เราได้มาข้าวว่าแล่ในนู่ตัวไม่ใหญ่ที่อ่ะใส่เอ็นพอมาแล่ปนี้ตัวใหญ่จังวะปลาดุกมา3 ตัวค่ะ นี่ค่ะปลาดุก เนื้ออย่างแรงทุกคนเนาะไปซื้อของมาวันนี้ ได้ขี้ปลามา2 หน่วย <laughs> ล็อกนัดขี้ปลาปลำกันเลยถ้าไม่มีเฟซถ้าไม่มี FC ช่วยเหลือนี่หยิบปิดเนี่ยแววว่า ตับหมูมาแพ็คนึงค่ะ ตับหมู ปลา แดดเดียวค่ะ ไปได้เลยอ่ะ ปลาทู่ค่ะ ปลาทู่นี่เนื้อมาแรงปลาทู่มาซ่องทุ่ง นี่ ได้ลูกชิ้น เนื้อ มาซ่องทุ่งค่ะ ลูกชิ้นปลาเพนนะ ซึ่งก็ได้หมูสามชั้นแบบ มีหนังมานะหมูสามชั้นนี่ สามพาวประมาณโลครึ่งค่ะนี่ ประมาณโลครึ่งนี้มีหนังมาด้วยดีนะมันเป็นช่องแข็งมันแข็งมาถึงไม่ทันไรที่ ก็ได้มาค่ะ ต่อเฉแข็ง ต่อเฉแข็งนะคะได้มา ซื้อมาลุยเม็ด ซื้อต่อเฉแข็งมา4 ถุงค่ะนี่ได้มา4 ถุงไปแลกถุงที่2กันค่ะวันนี้อะไรเลยมัง นักมากตุ้งนี้ว่าได้ น้ำจิ้มไก่มา ได้มาม่า เส้นนุ่มจีนค่ะเส้นนุ่มจีน เศษถุง นี่ ใส่ถุงนะคะ น้ำมันน้อยมา3 ขวดค่ะนี่ ได้มาม่าต้มยำมากันต้มยำน้ำข้นมา2 ถุงค่ะ มาม่าต้มยำ น้ำใสมา2 ถุงกันค่ะเอาบุคคลละแบบกัน ต้มยำกุ้งนี่ก็ต้มยำกุ้งเอาแบบนี้มันจืดแบบนี้มันเผ็ดว้าวก็ลืมแล่หยิบมา ฝาเคี้ยวมาค่ะฝาเคี้ยวมา3 ขวดนี่ ฝาเคี้ยว ต้มยำ เครื่องต้มยำเทียม แป้งโกกิมา3 ถุงค่ะโกกิ โกกิ ทำหมูแดงแปลง เนื้อนี่ตัวเนื้อหนังเพลินไม่ว่าจริงๆเนื้อหวานเลยสื่อของตะไคร่เล่ไล่ไปวันนี้นะจะรู้เลยว่าเวียนหัวมา <laughs> เวียนหัวมากๆเลยค่ะ ถุงสุดท้ายนี่ได้ เธอสื่อที่ใส่สบู่มากันนะเหมือนบ้านเราเลยเป็นเหมือนกับของ20 บาทอะเทียมเจียว หัวหอมเจียวเส้นสดมากันค่ะเส้นเจียว น้ำปลา3 ขวดค่ะเราซื้อเมกาเชฟมาซองนะแล้วก็ซื้อของพันถ่ายมาลองกินเลยนี่พันถ่าย แบบนี้ค่ะน้ำปลาตรากุ้งพิเศษของพันถ่ายนะเดี๋ยวลองกินเลย ซุกี้ปกติว่าไม่เคยเสิร์ฟกินเลยนะคะน้ำจิ้มซุกี้เนี่ยว่าจะทำกินเองแต่จะลองเสิร์ฟกินเลยมันก็สะดวกดีบางทีแบบอยากซุกี้น้ำจิ้มไม่มีก็เนี่ยสะดวก ใหม่ดองนี่ ซื้อมาเก่งส้ม ไอ้ ลูกอมโกปิโก้ซอสดำหวานค่ะที่นี่อยากลองกินมากเลยอ่ะ มันกุ้งเสวยสูตรซองอะค่ะนี่นะ อยากลองกินมากเลย บีวุ้นค่ะบีวุ้นมีว่ามีข้าวเนาะเกลือค่ะหลกเกลือ หลกปลาจริงจังมานี่ ปลาจริงเจ้มค่ะ ไข่เค็มแกงฉุกทอดน้ำพริกเผาค่ะ คีเล็ก ซ่องอะไรก็เรียกซ่องป๋องอบเชย ผงลาบค่ะ กินร้อยหมากยี่ห้อนี้นะ เทียนค่ะทุกคน ครบหมดแล้วของที่ซื้อมาวันนี้ทุกคนลองพิมพ์กันเลยนะว่าจ่ายประมาณ 9,500 ทุกคนคิดว่าแพงไหมถ้ามาอยู่อเมริกาเนี่ยเป็นหรือว่ากะ จะบอกว่าวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วถึงกะเปียกต่างโปต่างแม่เลย ถึงกะโชคดีที่ว่าพาเปาช้อปปิ้งนี้ไปค่ะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาไม่มีถุงกรอบแกรบหรือว่าถุงพลาสติกให้เราซึ่งแววไม่รู้แต่แววเอาเพื่อไปเพราะว่าปกติเวลาไปซื้อของกับข้าวว่าจะพาถุงนี้ไปอยู่แล้วไงโชคดีมากที่แววเอาถุงช้อปปิ้งนี้ไปค่ะเพราะไม่งั้น เขาไม่มี ถุงให้เราเลยต้องยกใส่รถกระยากเพราะว่าวันนี้พารถกระบะไปฝนตกก็ต้องเอาไว้ข้างหน้าหมดเลยค่ะ ปันพลือว่าก็ข้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปที่น่าสนใจ เป็นกำลังใจมากๆเลยจริงๆค่ะที่ทุกคนสนับสนุนช่องแววว่ารู้สึกว่าเออว่ามี เพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนคอยสนับสนุนนะคะปันพลือแววกะขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย